ค่ะก็อย่างที่แถลงข่าวไปก่อนหน้านี้นะคะว่า WeTV เรามี 13 เรื่องด้วยกันนะคะแล้วก็ WeTV Original เนี่ยค่ะมันจะครอบคลุมทุกฐานผู้ชมแล้วก็เป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างหลากหลายค่ะซึ่งการร่วมงานกับทางพี่เขตพี่แนทนะคะหรือกองทัพโปรดักชั่นเนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่เราวางไว้ว่าเราจะส่งเสริมคอนเทนต์คุณภาพแล้วก็ ทำให้ผู้ชมได้รับชมกับซีรีส์ที่มีความอรรถรสมากมายแล้วก็มีความเนื้อเรื่องที่เข้มข้นน่าติดตามนะคะ แล้วก็ซีรีส์เรื่องเล่ห์แค้นมันก็จะมีความแบบจริงๆต้องขอบคุณทั้งพี่เขตพี่แนทมากๆที่ได้นักแสดงทั้งหมดนี้มาค่ะเพราะว่าเป็นทุกคนที่เล่นได้ สุดมากๆค่ะแต่ไม่พูดเยอะนะคะให้ไปติดตามในซีรีส์แล้วก็มีผู้กำกับอย่างพี่ปาพี่เพชรนะคะที่แบบคอย craft งานนี้มาออกมาได้ดีมากๆจริงๆก็คือทุกวันนี้ไปห้องตัดกันก็ยังพูดกันเลยว่าแบบเสียดายมากไม่อยากตัดออกสักเรื่องอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นโชคดีของทาง WeTV ด้วยค่ะที่ได้ร่วมงานกับผู้ผลิตคุณภาพค่ะ
คือโปรเจกต์นี้เราใช้กันมานานมากนะแล้วก็ด้วยสถานการณ์นะครับโรคระบาดอะไรด้วยกว่าจะร่วมงานกันโอ้ประมาณนั้น2 ปีได้ไหมนะ
เกือบ2 ปีค่ะที่เตรียมงานกันค่ะ
ครับผมก็สุดท้ายงานออกมาได้อย่าง ที่ตั้งใจไว้เลยนะครับต้องขอบคุณ WeTV นะครับที่ให้โอกาสทางเรานะครับผมแล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกๆคนเลยขอบคุณพี่ปาขอบคุณพี่เพชรนะครับขอบคุณทุกทีมงานทุกภาคส่วนผมว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่ร่วมแรงร่วมใจกันเป็นอย่างดีและผลงานออกมาผมคิดว่าหลายๆท่านน่าจะชื่นชอบมากๆครับ
ช่วงแรก ๆ ก็หนักหนาสาหัสอยู่ครับ เพราะว่า ข้อจำกัดเราเยอะครับ ตอนที่จะออกกองนะครับ จริง ๆ เราพร้อมเปิดกล้อง ได้สักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็ติดมาตรการทางรัฐบาลนะครับ แต่ทีนี้ก็ฝ่าฟันกันมาได้ครับ แล้วก็ ทำงานได้ถึงเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ครับ ก็ถือว่าโชคดีครับ
8 บวก
จริงๆแล้วถือว่าเป็นเรื่องแรกของผมนะครับ ที่เคยทำ18 บวกครับเพราะธรรมดาก็ไม่เคยได้ถึง 18 นะฮะไม่ถึง 12 ด้วยซ้ำก็ ถือว่าขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทางทีมงานทุกคน คุณบริษัทกองทัพแล้วก็ทาง WeTV นะฮะที่ให้โอกาสที่ เราได้ปล่อยของฮะที่เราอยากจะปล่อยมานานแล้วฮะ ก็ อยากให้เชิญชวนให้ทุกคนไปดูกันนะครับ เพราะว่า มันจะเป็นละครที่คิดว่าคงยังไม่มีใครทำนะฮะแล้วก็ไม่รู้ใครจะทำได้อีกหรือเปล่า
แน่โอ้โหขิงมากเบื่อ
นะฮะ ก็
ครับ
อยากไม่มีฉากดีๆที่น่าดูและน่าจดจำฮะก็ อะไรที่ดีก็ดูไปฮะแต่อะไรที่ไม่ดีก็อย่าจำไปใช้แล้วกันนะครับ ครับผมเดี๋ยวไม่อยากพูดมากเดี๋ยว spoil เยอะฮะ
นี่คือคำเตือนของ 18 บวกนะครับแดงยังไงครับจริงๆเราทำงานร่วมกันมาตลอดนะครับกับทาง
ขอบคุณมากครับ
ใช่
WeTV ครับก็มีการนำเสนอนักแสดงหลายคนนะครับแต่ว่าพระนางนี่เคาะง่ายมากเลยครับทำไม
จริงจริงๆเหมือนกับว่าอย่างนนกุลเราก็ฝีมือแน่ๆอยู่แล้วค่ะอย่างมุกก็ติดตามมาสักพักแล้วแล้วรอบนี้มุกก็พลิกบทบาทเป็นครั้งแรกที่รับบทท้าทายอย่างงี้อย่างมุกก็ถ้าถามมุกมุกก็จะแบบชอบมากแต่ว่าจริงๆทุกตัวละครน่ะค่ะในเรื่องก็จะมีเหมือนเราจับเขามาเรียกกันว่าจับมาแกล้งกันในกอง
ใช่ ใช่ครับ
ในกองก็คือบ่นกันตลอดว่าให้หนูเล่นอะไรเนี่ยให้เราเล่นอะไรเนี่ยแต่ว่ามันสนุกมากเลยค่ะเหมือนทุกคนได้ปล่อยของการแสดงจริงๆค่ะเดี๋ยวพูดเยอะก็
ครับ
spoil อีก
คือเรื่อง
ใช่
<laughs>
นี้ทุกคนจะได้โชว์ฝีมือค่ะต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ได้โชว์ฝีมือกันทุกคน
ใช่ค่ะ
ทุกๆตัวละครเลยเขาก็จะได้พลิกบทบาทคือต้องบอกว่าบางคนที่เคยเห็นประมาณนี้แล้วอ่ะอาจจะนึกไม่ออกว่าไปสุดกว่านี้ได้ยังไงอย่างเงี้ยก็จะดูได้ที่เรื่องนี้บางคนที่ไม่เคยเห็นภาพนี้เลยก็อาจจะเห็นที่เรื่องนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่
คือเกณฑ์ของ 18 บวกผมว่าอย่าตีความด้วยเรื่องเนื้อหาสาระของเรื่องเพศเรื่องอะไรเท่านั้นมันไม่ใช่ความรุนแรงนะแต่มันเป็นความรุนแรงในแง่คิดของมุมมองในการเสนอที่ต้องแปลกไปอย่างที่แนทบอกว่าคือคุณหน้าคุณตาเคยเห็นนักแสดงเหล่านี้ชื่นชอบนักแสดงเหล่านี้แต่ครั้งนี้จะเป็นการพลิกบทบาทครั้งสำคัญแล้วก็จะเป็นการแสดงที่คุณไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
ใช่ค่ะ
สำหรับพวกเขา
คือเอาเป็นว่ากระพริบตาหรือลุกไปเข้าห้องน้ำไม่ได้ค่ะเพราะว่าเรื่องมันจะพลิกแบบพลิกคือจริงๆที่เล่าเรื่องให้ฟังเยอะไม่ได้เนี่ยเพราะเรื่องมันจะพลิกตลอดเวลาเลย
ใช่
จะผูกเรื่องกันไปตลอดครับ
จริงๆอะไรเงี้ย สิ่งที่คิดอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็น ทุกอย่างค่ะ
พี่เพชรมีอะไรเสริมนิดนึงนะ
คือจะบอกว่าพวกเราทำงานกับบทเยอะมากครับ บนโต๊ะก่อนก็ถือว่าเป็นข้อดีของช่วงโควิดเนอะที่เราได้แบบว่ามีเวลา
ใช่ค่ะ
<laughs> คราฟบทมันแล้วพอเราคุยกันเยอะมากเรื่องบทอะครับ แล้วพอตอนที่เราไปออกกองแล้วเราถ่ายอะ เราจะมั่นใจกับมันพอสมควรนะครับ แล้วก็ เราก็ทำมันออกมาดีอย่างที่คิดไว้จริงๆอะครับ ก็เลยฝากติดตามด้วยครับ น่าจะดีมากๆครับ
หยวนว่าอย่างในตัวของคำว่า 18 บวกอะค่ะ มันคือเรื่องของซีรีส์ที่เป็นผู้ใหญ่ดู หรือว่าความคิดในเรื่องที่อยากจะส่งเสริมหรือว่าตักเตือนหรือใดๆอะค่ะ มันก็มีเรื่องของ เรียกว่าอย่างซีรีส์ก่อนๆที่ WeTV ปล่อยมาค่ะ มันก็จะมีรสชาติแต่ละเรื่องต่างกัน แต่ว่าข้อคิดหรือสิ่งที่ผู้ชมจะได้รับอะค่ะ มันก็คือสิ่งที่นำไปใช้หรือนำไปเรียกว่าบางอย่างก็อย่าใช้อย่างเงี้ยค่ะ มันอย่างงี้มากกว่า ก็เลยไม่อยากให้ตีความว่าเป็นเรื่องของเรตติ้งหรือเปล่า มีการแบบ 18 บวกอย่างที่คิดหรือเปล่า แต่ไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยวว่ามันเป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถดูได้ แล้วก็จะสนุกกับมันในทุกๆตอนเลยค่ะ
ก็ติดตามชมได้นะครับทาง WeTV Original นะครับผมวันที่ 21 นะครับผมเวลา 2 ทุ่ม ไหม
ถูกแล้วค่ะ
<laughs> ประมาณ 2 ทุ่มนะครับผมนะครับเริ่มดูได้เลยนะครับผม
ค่ะ ก็ทาง WeTV นะคะ โหลดรอไว้เลยนะคะ